สวัสดีค่ะ วันนี้บีบีก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิม และในวันนี้เราจะมาพูดถึง สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรก น้อง Mika ได้ร่วมงานกับทางแบรนด์ DrJartUS โดยทางแบรนด์ก็มาอัพรูปอัพคลิปน้องพร้อมแคปชั่น เขาคือนักร้องหนุ่มเสียงหวาน เขาเป็นเด็กหนุ่มที่หลงใหลในดวงตาอันลึกซึ้งและมีเสน่ห์ เขามอบตัวเองให้กับการสร้างสรรค์ร้องเพลง และเปิดโอกาสอย่างไร้ขีดจำกัดกับดนตรีสุดพิเศษ จดจ่อดวงตาของคุณ หยุดชั่วขณะ และตั้งตารอทางเลือกใหม่ของชีวิตที่หลากหลาย นำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ไม่ยอมใครง่ายๆ และคู่หูใหม่ของผม DrJartUS มาทำให้ผิวสะอาด และรูขุมขนกระจ่างใส ซึ่งทำง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สัมผัสประสบการณ์ขุมทรัพย์ใหม่ไปด้วยกัน ใครนะคะที่อยากหน้าใสเหมือนน้อง Mika เปย์ค่ะ เปย์รัวๆเลยค่ะ ต่อไปเรื่องที่สองที่จะอัปเดตก็คือ แบรนด์ TOMFORD ที่น้องเคยหยีร่วมงานอยู่ ได้มาอัปเดตคอลเลคชันใหม่ พร้อมแคปชั่น การแต่งหน้าโทนนูดที่ทั้งละเอียดและนุ่มนวล ให้ทั้งโฟกัสแสนนุ่มนวลและความคมชัด ค่ำคืนฤดูใบไม้ร่วง นำ TOMFORD Beauty มาสู่ดินแดนแห่งความฝันยามค่ำคืน สัมผัสแสงจันทร์สีขาวนวลดุจขี้ผึ้ง ใครนะคะที่อยากหล่อเหมือนน้องเคยหยีนะคะ ตามไปซื้อกันรัวๆเลยค่ะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ต่อไปเรื่องที่สามที่จะอัปเดตก็คือ น้อง Patrick ได้เป็น ambassador ของแบรนด์ที่หนีบผม GHD โดยทางแบรนด์นะคะก็มาอัพรูปอัพคลิปน้องพร้อมแคปชั่น GHD หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศา Idea Ambassador INTO one Patrick รายงานตัว ไม่ว่าจะในฐานะนักร้องหรือนักแสดง Patrick ยังคงฝ่าฟันต่อไปด้วยทัศนคติที่เป็นมืออาชีพ เพื่อที่จะได้ความเงางามเปล่งประกาย ควรใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศา จะนิยามคำว่าสไตล์กันอย่างไร แต่งเติมความโดดเด่น และสนุกกับการจัดแต่งทรงผมไปกับ GHD หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศา Ideas Ambassador INTO one Patrick ราชาแห่งการควบคุมเวที และยังเป็นเจ้าชายแห่งสุนทรียภาพ ไล่ตามแสงที่ส่องสว่างอย่างอิสระ พร้อมทั้งเพลิดเพลินกลายเป็นหนึ่ง GHD หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศา Idea Ambassador พ่ายพ่าย เพิ่มระดับความเป็นมืออาชีพทุกรูปแบบ ใครนะคะที่อยากมีเครื่องหนีบผมคู่ใจ เอาไว้แต่งผมให้เหมือนน้องแพทนะคะ เปย์ค่ะ รออะไรล่ะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งสามเรื่องที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย